เฮ้ สตรอเบอร์แล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วยไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยก็อยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อนล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ่อนล้อก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแก้เซ็ง ก็มาขายของออนไลน์ เฮ้ ไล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 เปิด Facebook ไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มันหน่อยนะ เอฟ สอง เอฟ สี่ เข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ เฮ้เฮ้ สวัสดีลูกกระแตสวัสดีไอระดาวิชนาค่ะ อ่ะทำหน้ามันๆใส่ครูด้วย <laughs> มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ มาขายของออนไลน์ไลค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 ์เปิด Facebook ไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มันหน่อยนะ เอฟ สอง เอฟ สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามา แชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเซอร์ มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm กดไลค์กันหน่อยนะ เอฟ สอง เอฟ สี่ เข้ามาสิ confirm สวัสดีลูกสุพนาสวัสดีลูกเจเพชรสวัสดีชัยมงคลตยธรรมสวัสดีค่ะเออนี่ละจักหน่อยนี่แหละไล่จบก่อนสวัสดีลูกวันละพาค่ะ เฮ้ <laughs> สวย เฮ้ยนะขอบคุณดีเจเจดีนะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกคนเลยยินดี <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่นะคะเพจของครูเอญ่าเจ้าหญิงกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะสวัสดีคุณนกสวยรวยแสนล้านกันโลกนะคะโอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะบางทีก็เอ๊ะฉันไลฟ์ที่ไหนไลฟ์ใน Facebook หรือว่าฉันไลฟ์หน้าเพจของตัวเองนะคะแต่ก็นะคะระลึกถึงตัวเองได้นะคะว่าสวยๆแบบนี้นะคะไลฟ์ที่หน้าเพจของตัวเองแน่นอนสวัสดีลูกสุภาพลูกน้องลุงสวัสดีค่ะนะคะเพชรลายเยาวละสวัสดีชนสานะคะเออนะคะ เอฟ ซี ดิฉันเองชนสานะคะสวัสดีคุณนิรชาค่ะนะคะสวัสดีธนาวันค่ะนะคะสวัสดีลูกบิ่มมหาเศรษฐีแสนล้านค่ะนะคะแม่สวยมากไม่รู้จะปฏิเสธยังไงนะคะสวยขึ้นทุกวันเลยนะคะสวยเพื่อพวกเราค่ะนะคะเออสวยให้โลกตะลึงสวยให้เป็นตำนานนะคะ อ่ะเข้ามาเร็วจริงๆนะคะ เออเดี๋ยวอารัมภบทไปนานนะคะครูเอญ่าเจ้าหญิงกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคุณขานะคะเป็นนักธุรกิจค่ะนะคะหลายๆคนที่ติดตามหน้า Facebook นะคะมันเป็นอะไรที่มอบความสุขให้กับเรานะคะแต่วันนี้ที่หน้าเพจของครูนะคะครูได้ทำนะคะการมอบความรู้ดีๆนะคะเพื่อที่จะเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้นะคะเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยกับเนื้อหาที่ครูสอนที่ครูให้เนี่ยครูเองนะคะ มีธุรกิจทำชีวิตโคตรดีค่ะนะคะแต่เมื่อก่อนนี้นะคะชีวิตที่ยอดเยี่ยมของครูนี่ครูไม่เคยคิดที่จะแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆอะไรให้กับใครเลยไม่เคยคิดค่ะนะคะเพราะฉันสุขสบายแล้วฉันรอดแล้วนะคะฉันจะอยู่ยังไงก็ได้นะคะแต่นะคะวันหนึ่งนะคะจักรวาลก็ได้ส่ง Krusita นะคะซึ่งนะคะโมเมนต์ของชีวิตที่แตกต่างนะ Krusita ติดลบสิบล้านมีเงินติดตัวยี่สิบบาทนะพอตัวเองมารวยมารอดด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะจึงตื่นรู้ค่ะนะคะแล้วเอากฎกฎนี้นะคะมาแบ่งปันเรานะซึ่งเป็นทางลัดแห่งจักรวาลนะคะซึ่งเป็นทางลัดแห่งจักรวาลและครูเองนะคะได้ร้องอ๋อนะคะสวัสดีลูกพี่กุลค่ะลูกเชียร์ค่ะนะคะเออได้ร้องอ๋อขึ้นมาทันทีเฮ้ยทำไมนะชีวิตเราโคตรดีเลยนะเราทำบุญทำอะไรทำมาหมดค่ะแต่สิ่งที่ไม่เคยทำเลยคือการให้ปัญญาคนนะครูก็ได้ตื่นรู้จาก Krusita ค่ะว่าเรามีอะไรดีๆเราเอามาแบ่งปันผู้คนผู้คนเถอะนะเพราะการให้ความรู้คนเนี่ยมันเป็นบุญมหาบุญนะเป็นโอ้โหบุญสูงสุดจริงๆสวัสดีลูกวันลูกลิสานะคะเออหลายคนที่เข้ามาเมื่อกี้นะคะทักไม่ทันครูเข้าเนื้อหาแล้วนะคะลูกนะอ่ะ พอเราพอเราได้ยินแบบนั้นเออเราทำสิทำไมเราไม่ตื่นรู้วะทำไมเราไม่ทำอะไรเพื่อใครเลยนะอย่างน้อยๆนะคะการจะจากโลกนี้ไปนะคะก็ให้มอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนบ้างนะคะครูจึงลุกขึ้นมาค่ะนะคะมาเรียนรู้กับ Krusita ค่ะในการนะเรียนของครูเองนั้นนะครูได้ผ่านการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันก่อนนะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันดียังไงคะครูยี่สิบเอ็ดวันนี้จะเปลี่ยน เอ่อเขาเรียกว่านิสัยหรือสันดานเดิมของเราค่ะชีวิตของมนุษย์นะคะจะเปลี่ยนทุกๆยี่สิบเอ็ดวันนะคะลูกทุกๆยี่สิบเอ็ดวันหากใครนะคะที่เรียนนะคะกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดหรือเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเรียนข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาผลลัพธ์มันก็จะเป็นเหมือนที่คุณเรียนผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้นเหมือนที่คุณทำนั่นแหละนะคะแต่ครูเองค่ะในเมื่อเราไม่รู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาก่อนนะเพราะฉะนั้นค่ะเราเริ่มเรียนแบบจริงจังเริ่มเรียนแบบไม่เคยรู้เรื่องเลยเริ่มเรียนเหมือนเราเริ่มอนุบาลค่ะลูกนะสวัสดีค่ะลูกมัทุลนลูกบอสนุยลูกทิพย์เนี่ยค่ะเออ เออครูสวยค่ะขอบคุณค่ะนะคะอ่ะพอครูนะคะพอพอครูรู้แบบนั้นครูเรียนค่ะเรียนแบบใส่ใจเรียนแบบตั้งใจเรียนเพราะว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเรียนข้อไหนมันก็ตื่นเต้นนะจนนะคะครูเรียนครบยี่สิบเอ็ดวันเฮ้ย บางทีเราจะลืมตัวตนที่เคยเป็นตัวเราครูเป็นคนหนึ่งที่เพิกเฉยต่อคำพูดของคนอื่นไม่ได้ครูเป็นคนที่ใครด่าครูครูด่ากลับใครปี๊ดมาครูปี๊ดกลับครูเป็นแบบนั้นค่ะแต่ครบยี่สิบเอ็ดวันเฮ้ยครูเปลี่ยนไปนะครูเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะเมื่อก่อนเรานะคะโอเคยอมรับเป็นเนื้อแท้ค่ะครูมีหัวโขนค่ะครูมีชฎาที่สูงค่ะเพราะตัวเองค่ะรวย เฮ้ยไม่ได้สนใจกูไม่ได้ไปอาศัยใครไม่ได้ขอข้าวบ้านใครกินครูเป็นแบบนั้นค่ะในคำพูดของเราบางทีมันก็ดูแรงเกินไปแต่พอเรียนยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะเปลี่ยนครูไปค่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องของเขาเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเราไม่สามารถห้ามคำพูดหรือความคิดใครได้เพราะฉะนั้นเราอยู่ในลูกของตัวเองค่ะครูได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแบบเยอะมากเหมือนกันนะคะกับเรื่องราวเหล่านั้นค่ะนะวันนี้คนที่เป็นคนใหม่นะลูกนะใครที่เป็นคนใหม่เฮ้ยครูขาครูสอนเรื่องอะไรครูสอนกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดหากหนูเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตไม่ได้ดีเลยค่ะหนูอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ค่ะนะคะหนูอยากมีชีวิตหรือโมเมนต์ที่ดีๆแบบครูแบบนี้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมแบบนี้หนูทักมาเลยนะคะไม่ต้องอายเพราะคลิปนี้แบ่งปันฟรีๆค่ะนะใครที่อยากเปลี่ยนจริงๆทักมาขอครูแต่ใครที่อยากลองของอยากลองดีไม่ต้องค่ะเสียดายของค่ะเปลืองเวลาคุณใช้ชีวิตแบบเดิมของคุณนั่นแหละดีแล้วนะลูกศิษย์ของครูมีอยู่ทั่วโลกค่ะนะจากที่ครูเองไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ช่วยเหลือผู้คนได้เยอะแยะขนาดนี้นะเรามองดูแค่ว่าเฮ้ยเรานำกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดหรือคลิปยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยไปให้กับ พนักงานของเราดูเพื่อนร่วมงานของเราดูคนที่เรารู้จักดูเพื่อเปลี่ยนชีวิตเพราะเราทำและเราเปลี่ยนได้แต่นะคะ Krusita นะคะได้ให้ความมั่นใจกับเราว่าเฮ้ยหนูสามารถช่วยคนได้มากกว่านี้อีกหนูสามารถช่วยคนได้อีกเยอะเลยนะลูกเอ๊ะเราจะช่วยคนได้จากทางไหนนะคะจน Krusita บอกว่าลุกขึ้นมาไลฟ์สดค่ะลุกขึ้นมาแบ่งปันค่ะเรื่องราวดีๆที่หนูรู้ครูเริ่มทำมันค่ะในเมื่อสามปีที่แล้วไม่มีใครรู้จักกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยไม่มีใครรู้เลยค่ะแต่ครูได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วครูตัดสินใจที่จะทำมันไม่มีใครเห็นด้วยค่ะคนที่เข้ามาดูครูส่วนมากด่าค่ะคนที่เข้ามาดูครูส่วนมากเฮ้ยอันนี้มึงเป็นอะไรวะมึงเอ้าบ้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือเขาไม่เข้าใจค่ะว่ามึงพูดเรื่องอะไรในเรื่องที่มันเหนือมนุษย์แต่ครูเชื่อว่าการที่ครูออกมาสอนเนี่ยวันหนึ่งค่ะมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่ตื่นรู้กับสิ่งที่ครูตั้งใจจะให้และมันก็โป๊ะเชะค่ะมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะจนลูกศิษย์ของครูมีอยู่ทั่วโลกเลยนะคะอเมริกาเยอรมันยุโรปอะไรมีหมดเลยนะเราก็ชื่นใจว่าเฮ้ยมันยังมีกลุ่มคนที่เป็นสีเดียวกันกับเราที่จริตตรงกันกับเราที่ฟังภาษาเรารู้เรื่องนะคะครูภูมิใจกับการที่ตัดสินใจไปต่อของครูค่ะซึ่งเรื่องนี้นะมันตรงกันกับประเด็นในวันนี้เลยนะครูทำโปรแกรมฟรีฟรีนะคะพิเศษนี้ค่ะเก้าสิบวันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูเอญ่านะคะกับ day ที่แปดสิบห้าแล้วค่ะการวางจิตให้ทันค่ะมันถึงผลลัพธ์นะวางจิตคืออะไรคะครูบางคนยังไม่เข้าใจนะการวางจิตที่ดีคืออะไรและการวางจิตนี้มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ได้อย่างไรนะ ครูบอกเราก่อน ความเดิมในตอนอดีตของพวกเราทุกคนครูเชื่อว่ามันไม่ได้มีใครสวยหรูร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมคะหนูได้ยินเรื่องราวลบๆหนูยังฟังคนนินทาหนูยังฟังคนอิจฉาริษยาอยู่หนูคล้อยตามคนอื่นได้ง่ายหนูเคยร้องไห้กับเพื่อนรักของหนูที่เวลาเขาเสียใจหรือเขาเจ็บปวดเรื่องอะไรก็ตามดวงจิตของหนูจะไปผูกพันกับเขาโดยปริยายเฮ้ย มันหนูเคยเป็นแบบนั้นอาการแบบนั้นมันไม่แปลกนะเพราะเราไม่รู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะซึ่งครูเองก็เคยเป็นเพื่อนอกหักกูอกหักด้วยเออเพื่อนเจ็บกูเจ็บเพื่อนเจ็บกูเจ็บเพื่อนเสียใจกูเสียใจเพื่อนร้องไห้กูร้องไห้เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะในที่นี้ครูเชื่อว่าอดีตของเราเมื่อก่อนนี้เราก็เคยเป็นแต่หากวันนี้เองนะคะสิ่งที่ครูจะให้คุณนะกับการวางจิตของคุณนั้นนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีโอกาสได้เรียนรู้ค่ะกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดซึ่งเป็นกฎระดับโลกนักวิทยาศาสตร์หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งโลกรู้หมดทำไมนะคะคนรวยเนี่ยเขาถึงชื่นชอบนะคะกับการคิดค้นหรือกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเพราะเขาเปลี่ยนแปลงค่ะแนวความคิดและชีวิตของตัวเองแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจระหว่าง ไอ คิว กับ อี คิว ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือ อี คิว ค่ะคือการฉลาดทางด้านอารมณ์ มนุษย์นะใช้อารมณ์ค่ะเป็นหลักจริงป่ะบางคนนะคะครูเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคนที่รวยๆระดับประเทศจบป สี่ ค่ะแต่เขามีความคิดไอเดียความรู้สึกของเขา ที่เขาเรียกว่า อี คิว ที่มากกว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้โอ้ขึ้นมาเป็นเศรษฐีระดับหมื่นล้านเยอะมากเจ้าทรงเจ้าสัวเยอะมากนะคะ เห็นไหมว่า อี คิว นะคะมันสามารถพัฒนาจากการเรียนรู้ของเราได้แต่เอ้ย ไอ คิว พัฒนาจากการเรียนรู้ได้แต่ อี คิว ของเรามันอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกว่าเราเนี่ยพัฒนาไประดับไหน ครูนะคะ คิดกับตัวเองว่าในตอนเรียนเราก็ไม่ใช่คนที่เรียนเก่งอะไรแต่ครูเป็นคนที่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึก ที่เป็นเลิศเอาความรู้สึกเข้าไปก่อนเอาความรู้สึกเข้าไปก่อนอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเอาความรู้สึกเข้าไปก่อนรู้สึกดีก็ดีรู้สึกแย่มันก็แย่นั่นคือชีวิต ของเรา การวางจิตของเราจึงเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะอดีตนะคะเคยอยู่อพาร์ตเมนต์มาก่อนค่ะในห้องเช่าเล็กๆค่ะเดินไปนิดนึงห้องนอนเดินไปนิดนึงกินข้าวค่ะอยู่ด้วยกันค่ะเป็นห้องเดียวแต่แบ่งแยกนะคะเหมือนที่เราเห็นห้องเช่าทั่วไปค่ะ อดีตของครูครูอยู่แบบนั้นแต่ครูได้เก็บและมีภาพเหล่านั้นค่ะถามว่าในวันนี้ถ้าครูสิตาเห็นภาพเหล่านั้นค่ะ ครูสิตารู้สึกอย่างไร ครูสิตาบอกเลยว่าเฮ้ยครูสิตาจะไม่กลับไปเป็นอดีตแบบนั้นอีกแล้ว เอาภาพในอดีตค่ะมาพัฒนาตัวเองค่ะเพื่อที่จะไม่ให้กลับไปอยู่ในจุดเริ่มต้นวันนี้เราเช่นเดียวกันอดีตที่ครูบอกคุณคุณเป็นยังไง คุณจะกลับไปอยู่ไหมถ้าคุณเป็นคนนึงที่บอก no หนูไม่กลับไปเอาอดีตแบบนั้นหนูจงวางจิตของหนูให้มันเข้มแข็งก่อนวางจิตวางใจของหนูค่ะจิตใต้สำนึกของหนูให้มันแข็งแกร่งมากพอเพราะอะไรครูถึงบอกบางคนเพิ่งก้าวเข้ามาสู่กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้แค่สามเดือนปรากฏว่าสามเดือนเนี่ยตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะลบบ้างบวกบ้างลบบ้างบวกบ้างลบบ้างบวกบ้างไม่ใช่แค่สามเดือนบางคนปีสองปีก็ยังเป็นอย่างนั้นลบบ้างบวกบ้างลบบ้างบวกบ้าง ผลลัพธ์เกิดบ้างไม่เกิดบ้างพอเกิดหนูเชื่อสุดใจพอไม่เกิดหนูเริ่มหาเหตุผลด้านลบๆมาสนับสนุนเพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะหนูต้องวางจิตของตัวเองใหม่ทั้งหมดเฮ้ยมึงถ้าไม่อยากกลับไปอยู่ในอดีตที่มันเจ็บปวดอย่าไปโหยหวนหรืออย่าเอาความรู้สึกของตัวเองเข้าไปใส่กับเหตุการณ์นั้น อย่าเอาไปใส่เด็ดขาดนะคะหยุดเด็ดขาดค่ะบางคนไปวางจิตไว้ตรงนั้นไงพอเห็นภาพทีไรโอ้โหนึกถึงเหตุการณ์นั้นทีไรมันรู้สึกโศกเศร้าเสียใจเจ็บปวดถามว่าวันนี้ถ้าคุณยังไม่แข็งแกร่งพอคุณอย่าไปเล่าอดีตที่เจ็บปวดนี้ให้กับใครฟังเพราะ สิ่งเหล่านั้นค่ะมันจะย้อนกลับมาเกิดขึ้นกับคุณ มันย้อนกลับมาแน่นอนค่ะนะคะกฎแห่งกาลเวลามันโอ้โหนะครูบอกเลยนะแล้วกฎแห่งจักรวาลเนี่ยมันเที่ยงตรงเสมอคุณอย่าไปปล่อยคลื่นนั้นนะคะเอ้ยหนูไม่เอาแล้วค่ะแต่หนูจงเอาภาพอดีตเหล่านั้นกูต้องเก่งกว่านั้นกูต้องมีกว่านั้นกูต้องรวยกว่านั้นกูต้องสบายกว่านั้นกูต้องมีความสุขมากกว่านั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะเติมเต็มอัดเข้าไปมันเป็นเขาเรียกว่าค่ะเหตุผลในด้านบวกเอามาสนับสนุนตัวเองเออเหตุผลในด้านบวกเอามาสนับสนุนจิตใจของตัวเองให้มันแข็งแกร่งขึ้น บางคนค่ะเห็นแล้วปุ๊บควบคุมสติตัวเองไม่ได้ ควบคุมสติของตัวเองไม่ได้ค่ะปรากฏว่าพอเกิดเหตุการณ์สะกิดใจนิดนึงนั่นไงกูว่าแล้ว วันนั้นปีนั้นเมื่อปีนั้นอ่ะกูก็ทะเลาะกันกับเขาแบบนั้นเอาใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะเอ้ยช่างมันเถอะนะเพราะตอนนี้มันไม่ได้เป็นแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วฉันก็ยังขอบคุณเหตุการณ์นั้นเลยที่มันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นคุณรู้ไหมว่าจิตใจของคุณมันจะเข้มแข็งมาก เพราะอะไรเพราะมนุษย์เราค่ะ ถ้าจิตใจเข้มแข็งแล้วไซไม่สามารถมีอะไรที่มากระเทาะ เกาะของคุณได้เลยแต่หากจิตของคุณมันอ่อนแอค่ะนะคะทุกอย่างรุมเร้าคุณแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ถึงบอกไงคะว่าการวางจิตมันเป็นเรื่องสำคัญกับการสร้างผลลัพธ์ คือ จะบอกยังไงอดีตของคุณนะคะมันจ้องคุณอยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะมึงอ่อนแอเมื่อไหร่กูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำคุณเคยเจอไหมเวลาเกิดเหตุการณ์แย่ๆขึ้นกับคุณค่ะทุกอย่างแม่งจะมาพร้อมกัน เออสมมุติคุณตกงานปุ๊บเงินคุณก็ไม่มี เจ้าหนี้ก็จะมาทวงคุณเอาบ้านกูก็ยังจะโดนยึดอีกรถกูแม่งก็จะโดนไปมันจะสละตะทุกอย่างมันจะวนมาพร้อมกันเลยเพราะดวงจิตของคุณค่ะมันรับเอาหมดและนะคะสุดท้ายแล้วนะ คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้จะพูดคำเดียวกันค่ะ มึงมาพร้อมๆกันเลยมึงมาให้หมดเลยมึงมาให้ครบเลยอนุญาตให้สิ่งแย่ๆให้เรื่องราวลบๆเหล่านั้นค่ะเข้ามาทำร้ายตัวเองค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูด stop เดี๋ยวนี้ค่ะคุณหยุดมันเดี๋ยวนี้ค่ะอย่าไปเรียกร้องเขามองคุณอยู่แล้วเขาจ้องที่จะทำร้ายคุณอยู่แล้วค่ะในภาษาพุทธเราอาจจะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวร รอฉุดรั้งคุณทุกเมื่อค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะแก้ได้ค่ะคุณจงวางจิตตัวเองก่อนหากวันนี้จิตยังไม่แข็งแกร่งมากพอคุณจงภาวนาสมาธิให้มันบ่อยๆขึ้นนั่งสมาธิให้มันถี่ๆขึ้นอืม ใช่และใส่ค่าพลังงานให้กับดวงจิตของตัวเราใส่ค่าพลังงานให้กับจิตใจของเราก่อน มึงโชคดีนะที่มึงเจอแค่นี้ มึงเก่งมากมึงสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างสามารถทำได้ทุกเรื่องจัดการปัญหาเหล่านั้นได้มึงสุดยอดอยู่แล้วบอกกับตัวเองค่ะไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายมึงได้เรื่องแค่ขี้เล็บเองครูเป็นคนหนึ่งค่ะนะคะครูบอกว่านะ ครูเนี่ย พ่อแม่แยกทางกันตอนม.ปลายแต่ตอนนั้นครูไม่ได้รู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูมีค่ะครูจะพูดเสมอว่าไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่เคลียร์กันครูมีหน้าที่ของครูค่ะครูจะต้องไปเรียนต่อครูจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต ครูก็ตัดสินใจบนทางเดินของครูครูไม่ได้เอาจิตตัวเองไปวางว่ากูต้องเป็นเด็กมีปัญหาเออพ่อแม่ก็แยกทางกันบ้านก็ขายรถก็ไม่มีกูยังต้องไปเรียนอีกกูจะทำยังไงดีครูไม่มีโมเมนต์แบบนั้นค่ะครูรู้แค่ว่าไม่เป็นไรการไปต่อของกูนี่แหละมันจะทำให้ทุกคนได้กลับมารักกันอีก ครูบอกซ้ำๆค่ะโดยที่ครูไม่รู้เลยว่ามันคือกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเชื่อแค่ว่าถ้าครูเรียนสูงๆเรียนจบเกรดดีๆครูจะได้งานทำที่ดีครูจะได้งานที่ยอดเยี่ยมค่ะ ครูจะประสบความสำเร็จในชีวิตของครูค่ะ ครูตัดสินใจแค่นั้นค่ะโอ้โหนะบอกเลยครูก็มีที่เรียนค่ะชีวิตของครูนะ ก็เรียนจบเหมือนคนอื่น และสุดท้ายค่ะสิ่งที่ครูรู้ค่ะว่าเมื่อครูตัดสินนั้นตัดสินใจและวางจิตของครูครูไปถึงเป้าหมายถึงผลลัพธ์ประสบความสำเร็จในระยะเวลาที่มันรวดเร็วระยะเวลาที่รวดเร็วกว่าปกติครูจบสามปีครึ่ง ครูโทรหาค่ะพ่อของครูที่อยู่ต่างประเทศเลยว่าเฮ้ยแดดเนี่ยถ้าหนูรับปริญญาเสร็จเนี่ยหนูมีงานทำที่ดีแน่นอนแดดกลับมาอยู่เมืองไทยได้เลย ครูบอกกับตัวเองครูมีสัจจะค่ะพอครูมาเรียนรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดโอ้โหนะมันโป๊ะเชะมากๆเลยค่ะนะคะมันโป๊ะเชะมากๆเลยครูรู้เลยว่าอ๋อ เพราะเราคิดแบบเนี้ยเพราะเรามีเป้าหมายกับตัวเองแบบเนี้ยเราไม่ได้เอาเวลาค่ะหรือเอาจิตของตัวเองไปวางไว้ตรงนั้นไปวางไว้ที่ว่ากูจะไปยังไงต่อดีพ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มีไม่มีใครสนับสนุนกูจะทำยังไงครูไม่มีตรงนั้น ครูรู้แต่ว่าเฮ้ยเราเอาไปในลูกของเรานี่แหละยิ่งครูมารู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะในวันที่ครูเองมาไลฟ์สดเรื่องกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดคนก็มาด่าครูมึงบ้าหรือเปล่ามึงเมาไหมเพื่อนเพื่อนเลิกคบค่ะพูดกับใครไม่เข้าใจค่ะพูดภาษา เขาเรียกว่าพูดภาษาจักรวาลแต่เพื่อนยังนินทากัน ครูครูบอกว่าไม่เป็นไรพวกมึงไม่เข้าใจสักวันหนึ่งมึงจะเข้าใจในสิ่งที่กูบอกสักวันหนึ่งมึงจะมาฟังกูสอนเขาก็หัวเราะครูค่ะใครจะเป็นโลกสวยเหมือนมึงใครจะเป็นโลกลาเวนเดอร์เหมือนมึงแต่ครูบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยจิตใจเราเนี่ยมันเพื่อคนอื่นทั้งโลกเราไม่ได้เพื่อแค่คนแค่ห้าคนนี้ต่อให้ห้าคนนี้เขาไม่เชื่อเราเขาไม่ฟังเราวันหนึ่งเขาจะเห็นผลลัพธ์และการประสบความสำเร็จของเราครูเนี่ยแหละจะเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกที่ออกมาสอนกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเคียงข้างครูเคียงข้าง Krusita และปรากฏว่ามันก็เป็นจริงๆค่ะทุกวันนี้เพื่อนของครูค่ะมาขอเรียนค่ะมาขอคลิปยี่สิบเอ็ดวันค่ะเริ่มฟังครูค่ะว่าทำยังไงจะดึงดูดยอดเงินได้ทำยังไงจะมีผลลัพธ์แบบเนี้ยทำยังไงจะประสบความสำเร็จแบบเนี้ยเปิดร้านมาเนี่ยจะขายดีเนี่ยให้ทำยังไงเขาจะแชทมาขอค่ะเทคนิคกับครูนะคะครูก็บอกว่าเอ้ยกลับไปเรียนคลิปยี่สิบเอ็ดวันก่อนถ้าเรียนยี่สิบเอ็ดวันจบค่อยมาขอคีย์สำคัญของครูสิ่งหนึ่งที่ครูเชื่อนะคะว่าเวลาที่เรานึกสิ่งใดก็ตามค่ะดวงจิตของเราไม่ตายนะถ้าร่างสังขารของเรากายหยาบของเราตายไปค่ะแต่ดวงจิตของเรายังอยู่ในชาตินี้ควรคุณน่ะวางจิตของคุณแบบไหนคุณตายไปชาติหน้าจิตของคุณก็จะปิติสุขแบบนั้นมีความสุขแบบนั้นคุณเป็นทุกข์เขาก็จะเป็นทุกข์แบบนั้นคุณเลือกเอาว่าวันเนี้ยคุณโชคดีที่คุณรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดคุณจะวางจิตของคุณแบบไหนยังจะทุกข์ตรมอยู่กับอดีตตรงนั้นหรือจะเอาจิตของตัวเองมา เคลียร์ใหม่บอกกับตัวเองใหม่เฮ้ยผลลัพธ์เนี่ยที่มันหอมหวานเนี่ยมันเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกและความคิดของเรานะถ้าเราคิดดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราคุณไม่เชื่อค่ะคุณลองเอาคำพูดที่มันดีๆค่ะไปโปรแกรมตัวเองครูให้เวลาแค่สามวันค่ะคุณมีปัญหาเรื่องการเงินคุณก็เอาเรื่องการเงินเนี่ยไปพูดซ้ำๆทีๆสามวันคุณคิดดูว่าชีวิตคุณหรือการเงินของคุณมันจะเปลี่ยนไหมถ้าวันนี้ความรักของคุณมันไม่ดีค่ะคุณอย่าไปท่องจำแต่ในส่วนที่มันไม่ดีคุณจงมองในด้านดีบ้างเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ้างถ้าเราซ้ำๆย้ำๆกับสิ่งเหล่านั้นแน่นอนค่ะคุณไปข้างหน้าไม่ได้คุณจะบอกเลยว่าทำไมกูมันทางตันวะแต่ครูเชื่อนะคะว่าหากเราคิดเหมือนครูว่าในเมื่อมันมีคนสำเร็จได้เราก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันในเมื่อ Krusita มีแค่ยี่สิบบาทกับการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกให้มาเบิกบานกับการวางจิตของตัวเองในรูปแบบใหม่ทำให้ Krusita เจ็ดเดือนทะยานสู่ร้อยล้าน Krusita ทำได้เงินในกระเป๋าของคุณค่ะมากกว่า Krusita เพราะฉะนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้มัน หากคุณค่ะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมกว่าครูเอญ่าอยู่แล้ว วันนี้คุณได้มากกว่าครูเอญ่าเป็นล้านเท่าค่ะ เพียงแค่คุณวางจิตพูดคำที่ปิติสุขพูดสิ่งที่มีความสุข ภาษานะคะมันเป็นสิ่งสำคัญ เวลาที่คนพูดทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหัวเสียทำไมอารมณ์ของคุณมันไปรับเร็วจังเลยแต่เวลาที่มีคนพูดเรื่องราวดีๆกับคุณ คุณกลับไม่ใช่หรอกจริงเหรอจริงปะเนี่ยนะคะเออครูเคยเห็นกลุ่มคนค่ะที่เวลาเราบอกว่าเฮ้ยเธอสวยจริงๆนะเธอสวยมากเลยใช่เหรอจริงหรือเปล่าเนี้ยยังไม่อะไรยังไม่เท่าไหร่คือจิตของเขายังยังไม่ได้เป็นแบบเราพอเราบอกเขาเขาก็แบบเฮ้ยนู่นนี่นั่น ยังหาภาษาด้านลบก็ไม่ยอมรับเอ้ยมึงสวยมึงก็ยอมรับว่ามึงสวยมึงจะไปบอกว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นทำไมนะครูครูครูก็ได้แต่แบบว่าเฮ้ยเราก็มาแบ่งปันเรื่องราวเนี่ยคนแบบเนี้ยยังมีอีกเยอะถ้าวันนี้ลูกศิษย์ของ Krusita นะคะที่มีเป็นล้านๆคนบนโลกออกมาสอนกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเหมือนกันออกมาให้ค่ะออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหมือนกันคุณคิดว่าจิตใจของคนทั้งโลกจะเป็นแบบไหน เออถ้า อ่ะครูมีลูกศิษย์สองแสนคนในสองแสนคนนี้ออกมาไลฟ์สดค่ะแบ่งปันกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดออกมาสอนกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดด้วยกันช่วยกัน คุณคิดว่าโลกนี้จะเปลี่ยนไปไหมคะ ยิ่งตอนนี้ค่ะสถานการณ์ค่ะโควิดค่ะเออไวรัสที่ทำลายล้างทั่วโลกค่ะ บางคนกลัวจนไม่กล้าไปไหนหวาดระแวงไปหมดจะหยิบเงินยังไม่กล้าจะกินอะไรยังไม่กล้าเห็นหน้าเราไปหน่อยนะทั้งที่เราก็ปิดแมสปิดอะไรก็กระโดดหนี จิตเขาเริ่มไม่เป็นสุขแล้วค่ะสุดท้ายแล้วนะคะไวรัสก็ทำร้ายกลุ่มคนเหล่านี้ จริงปะแต่ครูเองค่ะออกมาค่ะว่าเฮ้ยในเมื่อคนแม่งเครียดเยอะแล้วอ่ะสิ่งที่เราจะทำได้นะคะครูก็พาลูกศิษย์ครูค่ะออกมาทำคลิป Krusita ก็บอกว่าให้ออกมาบ้าในรูปแบบฉบับที่เป็นธรรมชาติของตัวเราครูก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็วางหัวโขนไว้ค่ะเราก็ออกมาทำอะไรก็ตามที่เราทำแล้วคนที่มาดูเราเขามีความสุขอะไรก็ตามที่เราทำแล้วคนที่มาติดตามเราเขามีรอยยิ้มนั่นคือสิ่งที่ครูออกมาทำค่ะ มันอยู่ที่จิตของเราถ้าอีกครูเป็นคนหนึ่งนะครูถามเลยว่าครูเจอเรื่องแย่ๆไหมครูเจอเรื่องลบๆไหมเจอเออครูเจอเสร็จครูก็หัวเราะครูเจอเสร็จร้อนแล้วนะคันร้อนแล้วนะครูก็อยู่ในลู่ของครูค่ะแต่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครบอกบอกเขาได้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นมึงไม่ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราหนักแน่นที่ตัวเองค่ะเราไม่สามารถไปบอกปากต่อปากปากต่อปากปากต่อปากได้ เออเราแค่ดูแลตัวเองหัวใจของตัวเองให้มันเข้มแข็งนั่นมันก็สุดยอดคนแล้วนะคะวันนี้เช็คตัวเองค่ะเมื่อเจอเหตุการณ์ร้ายๆเมื่อเจอสิ่งดีๆถามตัวเองว่าเฮ้ยในเมื่อทุกคนแม่งก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งโลกสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้คืออะไรถามดวงจิตของตัวเองหากคุณเป็นคนหนึ่งที่จิตใจยังไม่เข้มแข็งมากพอค่ะ อย่าไปรับเรื่องราวลบๆจากใครอย่าไปเป็นศิลานีหรือที่ปรึกษาให้กับใครไม่ต้อง คุณต้อง train ตัวเองก่อน train ตัวเองขั้นเทพก่อนถ้ายังไม่เก่งพอค่ะอัดสมาธิเข้าไปก่อนสมาธิแข็งแกร่งเมื่อไหร่ค่อยไปเป็นศิลานีให้เขาครูเห็นแล้วนะร้อยทั้งร้อยค่ะคนที่คิดว่าตัวเองเก่งเจ๋งแล้วค่ะลูกศิษย์ Krusita ค่ะ Krusita ปั้นจากไม่มีเงินสักบาทขึ้นทะยานสู่ร้อยล้านค่ะสุดท้ายคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองเจ๋งกลับไปวางจิตที่ผิดทางค่ะจักรวาลเอาคืนทั้งหมด ไม่ได้ดีเลยนะคะคุณวันนี้ครูก็เชื่อว่าเราทุกคนในที่นี้ที่เป็นลูกศิษย์ของครูนะคะจะวางจิตที่ถูกต้องถูกทางอะไรที่มันเป็นเรื่องราวดีๆเรารับไว้อะไรที่เป็นเรื่องราวลบๆจงเพิกเฉยค่ะไม่เป็นไรเออแต่อย่าไปด่าเขากลับถ้าเราด่าเขากลับก็เหมือนเดิมเราก็แค่อยู่ในลู่ของตัวเองเทรนตัวเองไปค่ะให้ประสบความสำเร็จมีผลลัพธ์ให้เขาเห็นเราค่อยไปแบ่งปันโอเคไหมเออสิ่งแรกที่คุณจะได้นะคะจากกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นคือความสุขนะลูกอย่ามองข้ามเด็ดขาดวันแรกที่คุณเข้ามาคุณรู้สึกมีความสุขอย่างไรคุณก็ต้องรักษาหรือเพิ่มปริมาณความสุขนั้นให้มันมากขึ้นไม่ใช่ไปบั่นทอนให้มันเป็นทุกข์ไม่ใช่พอรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วคุณคิดว่ามันเป็นกรอบทำให้คุณอึดอัดถ้างั้นเท่ากับว่าคุณยังบวกไม่ขาดค่ะนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ Day ที่แปดสิบห้าแล้วเร็วมากๆนะคะเหลืออีกแค่นะคะห้าวันนะคะก็จบแล้วกับโปรแกรมนะคะโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่เก้าสิบวันกับครูเอญ่าพรุ่งนี้ Day ที่แปดสิบหกเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ